บอกเล่าแล้วรอบแบบนึง เล่าอีกได้บ่ มาเฮ็ดอีกจากห้อง
เราอยู่ที่ร้านพีผัดไทยหอยทอดนะครับ มีผัดไทยวุ้นเส้น ผัดไทยกุ้งสด แล้วก็ผัดไทยหอยทอดนะครับ รับงานนอกด้วย เครื่องปรุงนะครับ น่าทานไหมล่ะ มีผัดไทยไก่ด้วยนะครับ เมนูก็จะมีหลายภาษา ผัดไทยกุ้งก็มี ซีฟู้ดก็มีนะครับ อันนี้จะเป็น oyster นะครับ หอยนางรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ด ก็จะมีใส่ซีฟู้ดหลายแบบนะครับ ทั้งกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูหลายแบบนะครับ สามารถอ่านได้ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ เห็นแล้วก็หิวไหมล่ะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นหอยทอดนะครับ กลางซอยรางน้ำนี่เองครับ โอ้ น่ากิน น่ากิน ก็ผ่านไปผ่านมาแถวซอยรางน้ำก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ร้านผัดไทยหอยทอดนะครับ บรรยากาศกลางซอยรางน้ำนะครับ โอ้ ตุกๆเพียบเลย ไปก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะครับ สาขารางน้ำ นักท่องเที่ยวเพียบนะครับ ก็จะมีส้มตำเป็นเมนูเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ ส้มตำรางน้ำ เลือกเมนูได้นะครับ กันได้นะครับ อยู่ติดกับบิสโฮเทลนะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองจีนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีร้านขายขนุนนะครับ ร้านนี้ก็ขายดีนะครับ นักท่องเที่ยวเพียบเลยนะครับ เมนูก็มีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สามารถดูเมนูก่อนได้นะครับ เป็นอาหารตามสั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัดนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ กลางซอยรางน้ำนะครับ ก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับ สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่ซอยรางน้ำนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้วเป็นปกตินะครับ แต่ช่วงสงกรานต์นี้อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับ ร้านค้าก็ยังกลับมาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ